เอาจริงยังอ่ะให้เอาจริงยัง
I hate waiting. Let's do this.
จริงไม่ได้เท่านี้เลย
ไม่หมายถึงว่าไอ้เป้มึงอ่ะเอาจริงได้ยัง
อ๋อ
กูอ่ะ
มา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 
กูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยกูง่วงไปหมดแล้ว
มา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 จริงมามา
ไอ้กูหยิบสไปร์กูหยิบสไปร์
บายปะไม่บายไม่บายก็ไปหาหมอได้นะ
พูดอะไร
อะไรวะ
คืออะไรเล่นอะไรอะตันเดี๋ยวตันข้างหลังให้
ตัว
เฮ้ยกูเล่นแบบ nAts ดีกว่ากูเห็นเป้เล่นกูเล่นบ้าง
Nothing stays hidden from me. Nothing.
เอ
มันชาสโมกกลับ
มันยังไม่เข้านะ ถ้าจะกลับ ไม่มี อุ้ยโคตรแนท
Spike down A. One enemy remaining.
Oi.
เฮ้ย
เฮ้ยเขาสโมกกลางให้เข้าให้เข้ากลาง
โอ้โหโดนเช็ค
กูก็ไม่เห็นว่ามึงอยู่ข้างล่าง
Where is everyone
เฮ้ยไปทางไหนวะ
โดนเช็คว่ะ
อุ้ยเข้ามา อยู่ตรงนั้น
แบงค์เลยหลังเขียว
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเทเทสวย
ที่หาย
อืมกูโคตรเกลียดระเบิดแม่งเลย
กูโดนนิดเดียวเหลือห้าสิบเจ็ดแล้ว
กูเหลือห้าหนึ่งโอ้โหดีนะไม่มีโซว่าตัวเมื่อกี้
เขาบอกว่ากระโดดทีไป
มัน Sheriff นะแว่น
เห็นแล้วเลดดิ้ง
จริงจริงปะเนี่ย
เออ
ดิ้งจริง แบบดิ้งคลาสสิกระยะไกลมาก
อ๋อดิงคลาสสิก
ถ้ามันลงมาที่กู
กูยิงไปยี่ห้าไม่ตาย
ยอมตาย
เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย
Last player standing.
โอ้ย บิมลบแปดเก้าโอเคตายแล้วเฮ้ยมันจะเอามีดมาแทงมึงจะมีดมาแทงมึง
One
เอ้ย
enemy remaining.
โดนไปดิ
อ่ะ Sheriff ปะ
มันเพิ่งฮิวมาแสดงว่าเมื่อกี้มันอยู่กับมันมันอยู่ด้วยกัน
อยู่ เม็ดอยู่เม็ดอยู่เม็ดอยู่มาเก็ตอยู่มาเก็ต
เออ ใช่ไปโก้เฮ้ยมาแล้วโก้ขวาซ้ายนี่หว่า
นี่ไงพลาด
คลอด
โคตรเก่ง
ที่สี่ยี่สี่บโล
ตอนแรกเหลือร้อยใช่ไหม
อืม
เศษเศษเชลิฟได้
ตายแล้ว
เชลิฟจ่อแล้ว
Last player standing. One enemy remaining.
ซ้าย
นั่นแหละนั่นแหละมึงเออ
สวย
บอกแล้วเนี่ยแม่งกว่า เอ ไอ เชอริฟผมชื่อเนี่ย
หรอดีว่ะ
อืมดี
เอ้าเอ้าไม่เจอ
ดี
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่นี่เว้ยมันมันแหลกอะตัวมันวาร์ป
หมดแล้วสบายแล้ว
โอ้ย
ตัวหนึ่งซ้ายมือ
กูคิดว่าไม่เจอกูกำลังจะนั่งเลย A สอง A สอง A สองตัว A สองตัว A สองตัว
ใช้
แล้วยาดมหายไปไหนวะเนี่ย
A สามเลย A สามเลย
Spike down.
สามเลยสามเลย
Destroyed.
นี่มันต้องคิดว่ามึงเลิกแล้วหาไม่เจอหาไม่เจอ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
แบงแบงแตก
โดโคลสโคล
โอ้เห็นแล้ว อีกตัว
ก็ถ้าปิ้งย่างก็ผู้พันไข่นิดก็ได้
เข้าบีแน่เดี๋ยวบี
One enemy remaining.
นี่อีกหนึ่งอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
Thirty seconds left.
หมดแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
Ten seconds left.
เจ็ดโลแล้วอ่ะโอ้ยเจ็ดกิโล
ไม่เห็น
เห็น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 
โอ้
เล่นแบบ
เฮ้ยมี Sheriff มี Sheriff
เล่นแบบ nAts
มันไม่เห็นมึงได้ยังไง
Sheriff
มันไม่เห็นมันมองฝั่งนู้นไหน Sheriff วะไม่รู้อะ
อยู่อยู่
เป็นไงโอ้โถเอ้ยไฮไลท์